การเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตนเอง โดยการเริ่มปรับเปลี่ยนทัศนคติของตนเองให้ดีก่อน โดยการทิ้งนิสัยเก่า นิสัยเดิมด้านลบของโลกเก่า โลกเดิมออกให้หมด ทิ้งนิสัยในการคิดลบ คนคิดลบมักมองเห็นทุกอย่างเป็นปัญหา เห็นทุกอย่างเป็นอุปสรรคไปหมด ชอบทำนิสัยแบบเดิมๆ ยึดติดแต่ความเชื่อเก่าแก่ดั้งเดิม กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความล้มเหลวในชีวิต มักจะโฟกัสแต่จุดด้อยของผู้อื่น ชอบนินทาและเป็นนิสัยและสนุกปาก ใครอยู่ใกล้แล้วมีแต่ความเครียด เพราะสร้างแต่อารมณ์เครียด อารมณ์ที่ทำให้ตนเองและผู้อื่นหมดพลัง หมดกำลังใจ จมอยู่แต่กับเรื่องราวในอดีต พูดแต่เรื่องเดิมๆ พูดซ้ำซาก เรื่องเดิมๆ ที่ทำให้ตนเองเจ็บปวด วนไปวนมา คนที่มีทัศนคติแบบนี้ ในชีวิตมักจะไม่มีความสุข ที่เขาเรียกว่า วกหาแต่กรรม หรือนรกชัดๆ การปรับทัศนคติแบบใหม่ที่เหมาะกับโลกใหม่ คือการคิดบวก เห็นทุกอย่างเป็นโอกาส เห็นทุกอย่างเป็นความท้าทาย กล้าเปลี่ยนแปลง และสร้างสรรค์ไปสู่สิ่งที่ดีและใหม่ๆอยู่เสมอ กล้าที่จะเรียนรู้และรู้จุดเด่นของตนเอง ไม่ชอบเรื่องการนินทาผู้อื่น ใครอยู่ด้วยก็จะมีแต่ความสุขสบายใจ มักจะพูดแต่เรื่องบวกๆ ที่จะทำให้คนอื่นมีพลัง มีขวัญและกำลังใจ อยู่กับปัจจุบันขณะอยู่เสมอ และจะมีแต่ความสุขสนุกสนานในทุกๆวัน สร้างแต่เสียงหัวเราะให้แก่คนใกล้ชิด และผู้คนรอบข้าง เป็นตัวของตัวเองมันง่ายมาก เพียงทำได้แค่นี้ โลกใหม่ก็อยู่ไม่ไกลตัวคุณเลย หรือที่เขาเรียกกันว่าเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ชัดๆนั่นเอง